เดตเรื่องของหัวใจ รุ่นน้องเดอะสตาร์คนนี้กันบ้างหนุ่ม GUN เดอะสตาร์นะฮะหลังจากเข้าวงการมาไม่นานเท่าไหร่ก็มีข่าวว่าตอนนี้หัวใจของหนุ่ม
ค่ะ
GUN เนี่ยเป็นสีชมพูแล้วเพราะมีข่าวว่ากุ๊กมีข่าวว่าไปกุ๊กกิ๊กกับนางเอกสาวที่ชื่อว่าฉัตรปริยฉัตรนางเอกช่องเจ็ดสี
มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร
ใช่ไหมไปแอบรักกันตอนไหนทำไมกุ๊กกิ๊กไม่รู้
ทำไมฉันต้องรู้ล่ะฉันไม่ได้เป็นอะไรกับกันนะยะหล่อนเธอดิต้องรู้เธอเป็นอะไรกับกันหรือเปล่า
อ่า อ่าไป ไม่ได้เป็นอะไรกับเขาเราเป็นพี่น้องกันนี่เป็นพี่น้องร่วมวงการ
เอาไม่ได้เป็น โอ้ย
<laughs>
เขาไม่รู้จักแกด้วยซ้ำ
ไม่รู้จักอ่ะไปถามกันนิดหน่อยก่อนว่าเขาเนี่ยเออถามนิดหน่อยถามเยอะๆก็ได้เดี๋ยวดูน้องสัมภาษณ์เยอะไหมว่า
นิดหน่อยเหรอเอาเยอะๆได้ปะขอเยอะๆได้ เออ
สรุปแล้วกันกับฉัตรเนี่ยเป็นแฟนกันหรือเปล่า
รู้จักกันได้ยังไงด้วย
เออ
น้องฉัตรอ๋อครับเป็นเป็นเพื่อนกันครับเป็นเพื่อนกันครับคือเรารู้จักกันมาตั้งแต่ เอ่อเป็นปีปีกว่าแล้วครับปีครึ่งเพราะตั้งแต่คือเขาเป็นเด็กพี่เออะไรเงี้ยแล้วผมก็คือคุณอาผมมาเป็นเพื่อนพี่เอสนิทกับพี่เอแล้วก็เลยเลยมีโอกาสได้ไปบ้านพี่เอบ้างก็เจอกันที่บ้านบ้างแล้วก็พอพอเรามาเรียนมหามหาลัยเกษตรศาสตร์ด้วยกันเนี่ยยิ่งยิ่งเรียนมหาลัยเดียวกันด้วยก็เลยแบบเจอกันบ่อยเหมือนกันครับ
พิเศษมากกว่าคนอื่นไหมคะ
พิเศษมากกว่าคนอื่นหรือเปล่าไม่ครับคือเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนคนหนึ่งแต่ว่าถ้าบอกว่าเป็นเพื่อนในวงการที่สนิทมากก็คือก็คือสนิทสนิทมากเหมือนกันเพราะว่าเราก็จะมีมีพินบีบีไว้ไว้คุยกันเหมือนกันครับโอกาสลุ้นเลยครับคือตอนนี้ยังครับเพราะว่าการการอยากจะโฟกัสเรื่องของงานก่อนแล้วก็เรื่องของการเรียนก่อนแล้วก็การคิดว่ามันยังไม่ถึงเวลาด้วยนะครับเพราะว่าการการคิดว่าการที่เราจะจะให้ความสำคัญให้ความพิเศษกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยมันต้องต้องต้องให้เราต้องมีเวลาให้เขาจริงๆนะครับผมแล้วก็เวลานี้เรายังไม่มีเวลาด้วยทั้งทั้งงานทั้งการเรียนเนี่ยการคิดว่าถ้าเกิดว่าเราไปไปโฟกัสกับอะไรสักอย่างเนี่ยมันคงจะแบบมันคงจะดูไม่ดีอะไรครับ
อืมแล้วมีเพื่อนผู้หญิงที่สนิทแบบน้องฉัตรเนี่ยเยอะไหมคะระดับเนี้ยระดับเนี้ย
เอ่อระดับนี้ครับก็มีมีมีหลายคนนะครับในในคณะเดียวกันก็มีเพื่อนๆในคณะเดียวกันแต่ว่า ในในวงการก็จะจะมีเดอะสตาร์พวกนี้ครับที่แบบอย่างอย่างอย่างแกรนอย่างน้องน้องเกรซหรือว่าหลายๆคนที่ที่เราสนิทก็มีหลายคนครับ
การก็ยืนยันแล้วว่ากับฉัตรเนี่ยเป็นแค่เพื่อนกันเป็นเพื่อนสาวที่สนิทในวงการ
ค่ะ ก็คือว่าในถ้าเกิดเป็นนอกวงการก็เป็นเพื่อนผู้หญิงที่เรียนด้วยกันที่มหาลัยอันนี้ก็สนิทเหมือนกันนะคะอ่ะก็
ถูกต้อง อืม การบอกว่า
ไม่มีอะไร
ตอนนี้โสดคือยังไม่อยากมีความรักคือการที่จะมีความรักในการบอกว่าต้องมีเวลาให้กับผู้หญิงด้วยเอื
ค่ะ อ มทุกวันนี้กันก็ดูก็ไม่ได้ยุ่งมากนะ
อ ยุ่งอยู่ก็มีงานเยอะอยู่แกเรือนแพจบไปก็มีเพลงซิงเกิลใหม่ออกมาอย่างนี้
ก็ แหม คนเราอ่ะมันคบกันด้วยใจครับเค้กเธอก็ยุ่งเธอยังมีแฟนได้เลย
อ๋อ